Taiko soran ค่ะ
Yosakoi
อ๋อ
หรืออาจารย์หรือครูฝึกหรืออะไรยังไงจะมาพูดคุยกันหน่อยไหมคะมีไหมเอ่ย
ขอกัปตันหน่อยค่ะขอกัปตันอาจารย์ผู้ฝึกสอน
ค่ะก็คือขอเชิญอาจารย์วัชรีเมษมานะคะ ผู้ที่เป็นกำลังใจของเรา ค่ะนี่คือคุณแม่ของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
ตลอดเวลา ระยะเวลาที่เราฝึกซ้อมกันนะคะ คุณแม่หรืออาจารย์วัชรีนี้เป็นให้กำลังใจตลอด
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะวัชนีเมสมานค่ะ เป็น แม่ของลูกๆทั้ง สี่สิบ คนในทีมนี้ แล้วก็ภูมิใจมากนะคะที่ เซ็นทรัลเวิลด์อิเซตันได้เปิดโอกาสให้พวกเรามาแสดงศักยภาพของความสัมพันธไมตรีระหว่างไทยกับญี่ปุ่นอย่างแน่นแฟ้นค่ะ และนี่คือความจริงใจของพวกเราค่ะ
ค่ะ อ่า ขอเสียงตบมือหน่อยนะคะ
えーとですね、ワシャニさんね、えーと、先生でありながら、ここにいるよんじゅう名皆さんのお母さんとしてですね、皆さんの面倒を見てきました。今日本当にセントラルワールドさん、えーと、スタッフの皆さん、伊勢丹の方々、本当にこういうチャンスを与えてくれてありがとうございました。今日はみんな頑張ったので、本当によろしくお願いいたします。あ、นะคะ
ค่ะ
สัมภาษณ์ไปไหมคะ
ได้เลยค่ะพูดอยากจะให้พูดถึงคอนเซปต์โดยรวมของทีมนิดนึงค่ะ
อ่า じゃあ今日のコンセプト。
คอนเซปต์ของเรานะคะก็คือ ความสามัคคี ความแข็งแรง ความสนุกสนาน และรอยยิ้มของพวกเราทุกคนค่ะ
そうですね、コンセプトは特にないんですけど、一つにまとまることですね。そしてパワー、そして何より一番大切なのは笑顔ですね。皆さんの笑顔。
พวกเรา thai notaiko นะคะหลงไหลและชื่นชอบวัฒนธรรมของญี่ปุ่น ก็คือการเต้น soran นะคะ เราพยายามที่จะ เอาทุกสิ่งทุกอย่างของญี่ปุ่น เพื่อมาการเต้น soran เพราะว่าการเต้น soran คือวัฒนธรรม เพราะนั้นเราจะทำอย่างไรที่จะบ่งบอกให้ได้ว่านี่คือวัฒนธรรมของญี่ปุ่น คือการเต้น soran ก็ขอแรงใจแรงเชียร์นะคะ จากท่านคณะกรรมการว่าเห็นความตั้งใจ เห็นความ สามัคคีความสามารถที่พวกเราได้ทำในวันนี้พวกเราทำเต็มที่และทำเกินร้อยค่ะ
โอ้โห
えっとですね、ここにいる皆さんはですね、日本の文化はですね、非常になので、もう今日はひゃくパーセント以上出し切ったので、点数の方よろしくお願いいたします。はい。
ค่ะมาเดี๋ยวตอนนี้มาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการของเราบ้างดีกว่านะคะ
それでは、じゃあ審査員の方々からです。
ค่ะพี่อากิคะคุณหล่อ
えっと、コメント。
แล้วก็คิดเลยค่ะ
うん、ชอบมากครับชอบมากあのーすごい本当に熱気がもうここまでバンバン伝わってきて、で、見てて、とにかく細かいことよりも楽しかったです。
อันเน่ ก็บอกว่ารู้สึกถึงไอร้อนความร้อนเผามาถึงข้างหน้าเลยนะคะ เอาเป็นว่ายิ่งดูยิ่งสนุกแล้วก็ได้รับความสนุกอย่างเต็มที่แล้วอ่า
ค่ะ
สั้นๆจบเลยนะคะ
ありがとうございました。
จบแล้วค่ะ ありがとうございました
ค่ะโอเค ขอบคุณค่ะ
นะคะวันนี้น้องๆเขาก็ได้ทำเต็มที่แล้วยังไงตอนนี้ไปพักเหนื่อยกันก่อนนะคะขอเสียงจบแล้วอ่ะ
จบแล้วใจหายค่ะคุณ
จบแล้วอ่ะ
สุด